ทุกอย่างก็สงบลง โจหมิงรุ่ยฝืนลืมตาขึ้นมา ภาพที่เขาเห็นนั้นทำให้เขาต้องตกตะลึง รอบตัวคือห้วงมิติที่เต็มไปด้วยหมอกควันสีเทาไหลที่สิ้นสุด เบื้องล่างคือความว่างเปล่าที่ไร้ก้นบึ้ง ท่ามกลางสายหมอก มีจุดแสงคล้ายกับดวงดาวสีแดงเข้มลอยอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ด้วยความสับสนและหวาดกลัว เขาเผลอเหยียดมือไปสัมผัสกับดวงดาวสีแดงดวงหนึ่ง ทันใดนั้นดวงดาวนั้นก็ลุกไหม้และระเหิดหายไปในพริบตา เขาสะดุ้งและชักมือกลับมา แต่กลับไปโดนดาวอีกดวงโดยไม่ได้ตั้งใจ และมันก็ลุกไหม้หายไปเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกัน นักกรุงเบคลัตออเดฮอคุณหนูสูงศักดิ์ที่กำลังพยายามปลุกกระจกวิเศษของตระกูล ก็ถูกแสงสีแดงเข้มจากบานกระจกโอบล้อมร่างกายของเธอเอาไว้ และกลางทะเลโซเนียอันบ้าคลั่ง อันเจอร์วิลสัน ชายผู้สวมชุดคลุมลายสายฟ้า ก็ถูกแสงสีแดงฉานกลืนกินร่างไปเช่นเดียวกัน